ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันนะครับผมเราเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งตอนนี้นะผมที่ผมพามารับกันนั่นคือ Sound Sticker Cape นะผมหรือว่าผ้าคลุม JBL วันนี้นั่นเองนะเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกกันทั้งหมด 7,500 ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยของออกมาแล้วผมประมาณ 90 ชิ้นครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นวันนี้นั่นก็คือ map JBL Land นั่นเองครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมฟังดีๆนะเพื่อนใครที่จะทำของชิ้นนี้นั้นผมแนะนำให้เพื่อนรีบเข้ามาทำเพราะตอนนี้เนี่ยโปรเริ่มลงแล้วนั้นเพื่อนเมื่อกี้ผมเอาตัวลองเข้ามาลองทำแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าโปรนี่บินกันให้ว่อนเลยนะผมโดย quest วันนี้ของเรานั้นเพื่อนให้เพื่อนนะผมวิ่งมาตรงนี้เลยนะผมคุยกับพ่อมดก่อนหนึ่งทีนะผมตรงนี้นะ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนนะผมวิ่งเข้าหาลูกแก้วตรงนี้นะผมแล้วก็กดดูนั้นเพื่อนอันนี้นะผมโดยพ่อมดตัวนี้เนี่ยเขาจะให้เราตามหาของนั้นเพื่อนพวกการ์ดนะผมอันนี้เพื่อนๆสามารถกด skip ตรงนี้ดูก็ได้นะผมแต่คลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ตัดเลยนั้นเพื่อนก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับของนะ กดดูผมประมาณนี้นั้นเพื่อนผมพาเพื่อนไปดูในส่วนของการ์ดใบแรกก่อนเลยละกันนะครับ ผมจะเน้นไปกอภาพก่อนละกันนั้นเพื่อนเนี่ยผมซึ่งการ์ดใบแรกอยู่ตรงนี้นั้นเพื่อนนี่เลยมันจะมีออร่าสีม่วงๆอย่างนี้เพื่อนๆก็วิ่งเก็บไปได้เลยนะครับผม ใบที่1ครับผมต่อไปใบที่2จะอยู่ริมทะเลนั้นเพื่อน โอเคต่อไปใบที่3ผมใบที่3จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะผมบริเวณนี้นะ นี่เลยครับผมเห็นไหมอันที่3นั้นเพื่อนเอ้าล่วงโอเคเกือบตาย โอเคครับอันที่3ปึ๊บ เรียบร้อยครับผมแล้วต่อจากนั้นเพื่อนอันที่4จะอยู่ตรงนี้นั้นเพื่อนวิ่งไปเก็บได้เลยนะครับผมวิ่งไป เรียบร้อยครับผมแล้วต่อจากนั้นนั้นเพื่อนอันสุดท้ายนะผมอันสุดท้ายนะผมใครที่ออกจากตรงนี้ให้เพื่อนเลี้ยวขวานั่นเองนะผมหรือดูตามคลิปไปเลยก็ได้นะครับ นี่เลยครับผมอันสุดท้ายนั้นเพื่อนก็เก็บไปได้เลยแล้วหลังจากนั้นนั้นเพื่อนเห็นไหม quest complete นะผมใครที่ขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนนะผมวิ่งไปคุยกับพ่อมดตอนแรกที่เราคุยนั่นเองนะครับผมวิ่งกลับไปคุยได้เลย รีตัวไม่ได้นั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนต้องวิ่งกลับไปอย่างเดียวนะครับผม โอเคครับผมถึงตรงนี้คุยกับพ่อมดนะผมเสร็จแล้วเนี่ย quest ก็จะขึ้น complete แล้วประตูข้างหลังพ่อมดตรงนี้เขาจะเปิดนะผมอันนี้เนี่ยให้เพื่อนวิ่งเข้าประตูได้เลยผมโดยประตูนี้เนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วผมอันนี้เนี่ยผมพูดคร่าวๆเลยว่าเพื่อนๆนะผมต้องไปทำอย่างนี้อีก3ตัวนั่นเองนั้นเพื่อนฟังไม่ผิดนะผมอีก3ตัวนะเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับพอเข้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บนะผมอันนี้นะให้เพื่อนมาคุยกับคนนี้ก่อน1ทีนะผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนไปได้รับแบตมาอย่างนี้นะผมแล้วหลังจากนั้นนะผมใครที่คุยตรงนี้เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆนะผมไปคุยกับตัวที่เหลือได้เลยนั้นเพื่อนอันนี้ผมจะทำไปทีละตัวนะเห็นไหมเนี่ยผมโปรบินกันให้ว่อนเลยนั้นเพื่อนนี่เลยคนนี้ผมวิ่งมาคุยได้เลย อ่ะแล้วพอคุยนี้เสร็จเหมือนเดิมเลยนะเพื่อนให้เพื่อนมาดูลูกแก้วตรงนี้นะผม เขาก็จะบอกเลยว่ามีอยู่กี่อันอยู่กี่ที่นั้นเพื่อน โอเคครับผมประมาณนี้ครับผมประมาณ5อันนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปเก็บนะผมเมื่อกี้ผมเอาตัวรองมาเก็บไปละเลยรู้อยู่นะผมว่าตรงไหนบ้างนะ จุดแรกจะอยู่ตรงนี้ครับผมอันแรกนะ ที่1ครับ ต่อไปอันที่2นะผมจะอยู่ข้างบนนี้นั้นเพื่อน โอเคแล้วก็อันที่3ครับผมอันที่3จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะผมนี่เลยข้างหลังบอระเพ็ดนะผม โอเคเรียบร้อยครับผมอันนี้อันที่3นั้นเพื่อนแล้วก็ต่อไปนะผมอันที่4นะอันที่4ผมขอไปดูก่อนผมลืมเพื่อนๆ <laughs> ไม่ใช่อะไรผมลืมอ่ะ store 1อันแล้วก็น้ำ1อันโอเคครับผมอันที่4 store จะอยู่ตรงนี้นั้นเพื่อนนี่อยู่ข้างบนนี้หรือเปล่า อ่ะนี่อันที่4นั้นเพื่อน แหมตายอย่างถั่วโอ้ดูดิเหมือนโปรทั้งนั่นเนี่ยครับผมถ้าคนไหนเล่น hack ก็จะเป็นประมาณนี้ผม warp อย่างเดียวแล้วก็ต่อไปอันที่5นะผมวิ่งตามผมมาได้เลยนะครับมันก็ทำไม่นานมากหรอกเพื่อนมันทำประมาณ5นาที10นาทีก็เสร็จนะผมไม่ต้องไปนั่งงมนั่งดูคลิปผมไปเรื่อยเนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จเองนะเพื่อน นี่ครับผมอันที่5จะอยู่ตรงนี้ครับผมนี่เงาสีดำเห็นไหม โอเคเสร็จแล้วนะผม quest ก็จะขึ้น complete อย่างนี้นั้นเพื่อนแล้วก็เพื่อนนะผมไปคุยกับพ่อมดตัวต่อไปได้เลยครับผมพ่อมดตัวต่อไปเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงข้ามกันเลยเห็นไหมมันจะมีสีเขียวกับสีแดงนั้นเพื่อนซึ่งสีแดงเนี่ยผมต้องอธิบายก่อนว่าสีแดงนะผมใครที่จะทำนะผมอันนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องมี energy ตรงนี้นะผมประมาณ20นะผม energy ก็เก็บได้จากตามทางนี้นะผมซึ่งรอบนึงเนี่ยมันจะใช้ทีละ10ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมวิ่งมาดูตรงนี้ก่อนซึ่งแต่ละที่นะผมที่เราต้องไปเนี่ยมันจะอยู่ที่สูงนั้นเพื่อนและตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆคนไหนที่ไม่กินยาเนี่ยรับรองกระโดดไม่ถึงแน่นอนนั้นเพื่อนอ่ะขออนุญาตดูลูกแก้วก่อนละกัน อ่ะเห็นไหมเพื่อนมันจะอยู่สูงนะผมสูงอย่างนี้นะอ่ะกดดูไปเรื่อยๆนะผม5อันเหมือนกันนั้นเพื่อนตรงนี้นะอ่ะผมจะพาเพื่อนๆไปเก็บ3ใบแรกก่อนละกันนะครับผมอ่ะมาถึงตรงนี้ปุ๊บให้เพื่อนมากดซื้อน้ำยาตรงนี้ก่อนนั้นเพื่อนอ่ะปั๊บ จากนั้นนะผมเขาจะมีเวลานับอย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆก็วิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะใบที่1นะผม1 2 3เนี่ยจะอยู่บริเวณใกล้กันนั้นเพื่อน นี่กระโดดเก็บได้เลย เอ๊บ เอ๊บเอ๊บเนี่ยผมอันนี้ใบที่1นะ แล้วก็ต่อจากนั้นนะผมใบที่2เพื่อนๆก็วิ่งเข้าตรงนี้ได้เลยนะผมตรงนี้เนี่ย2กับ3จะอยู่ตรงนี้เลยนั้นเพื่อน2โอเค อ่ะ3ครับผม แล้วก็อีกใบหนึ่งนั้นเพื่อน ปั๊บโอเคครับผมแล้วที่เหลืออีก2ใบนั้นเพื่อนเมื่อกี้ผมนับผิดหรือเปล่า1 2 3อ่ะน่าจะมี6ใบหรือเปล่าน่าจะมี6ใบนั้นเพื่อนเพราะอีก2อันเนี่ยผมจำได้ว่ามันมีอีก2อันนะผม ขออนุญาตดูเหลือ2ใบใช่ไหมบนต้นไม้ โอเคอีก2ใบแล้วผมอ่ะเดี๋ยวผมจะรอเวลาตรงนี้เขานับหมดก่อนละกันนั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมจะซื้ออีกขวดหนึ่งนะผมน้ำยากระโดดสูงนะ ผมบอกเลยโปรนี่ให้ลืม อ่ะขออนุญาตซื้อเลยละกัน เอาซื้อน้ำยาเพื่อนโอเค เดี๋ยวผมอีก2อันจะอยู่บนต้นไม้นั้นเพื่อนซึ่งบนต้นไม้เนี่ยให้เพื่อนสังเกตไอ้สีม่วงตรงนี้แล้วกันนะผมทางขึ้นจะอยู่ตรงนี้นะ โอเคเนี่ยผมปึ๊บ อันที่1แล้วก็อันที่2นะผม นี่เลยครับเรียบร้อยครับผมอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะผมสำหรับพ่อมดไฟนั้นเพื่อนแล้วก็ต่อมานะผมพ่อมดตัวสีเขียวนั้นเพื่อนก็ทำเหมือนเดิมนะผมวิ่งไปคุยกับพ่อมดตัวสีเขียวได้เลยนะผม อ่ะแล้วก็มาคุยกับลูกแก้วเหมือนเดิมนะผมอันนี้เนี่ยเราต้องดูการ์ดนะผมถ้านี้ผมจำไม่ผิดมันจะมีอยู่3ใบใช่ไหม1 2 3โอเคครับผม3ใบนั้นเพื่อนซึ่ง3ใบก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะผมใบแรกเนี่ยมันจะอยู่บนเขานิดนึงนั้นเพื่อนบนเขาจุดเกิดของเรานั่นแหละขออนุญาตวิ่งกลับไปก่อนละกัน ปึ๊บ ภูเขาอันนี้นั้นเพื่อนนี่บริเวณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจขออนุญาตวิ่งไปดูก่อนนะครับผม นี่เลยครับผมหลังรถม้าที่เราเกิดมานั้นเพื่อนตอนที่เราเข้าโลกนี้นะก็วิ่งเข้าไปเก็บได้เลยครับผมใบแรกนะ ปั๊บโอเคเลข2ใบที่เหลือนั้นเพื่อนใบต่อไปที่ผมพาไปเก็บนะผมจะอยู่ฝั่งนี้นั้นเพื่อนนี่ดอกสีม่วงๆบริเวณนี้นะครับผม นี่ครับผมใบที่2นะปั๊บโอเคแล้วก็ต่อไปนะผมใบสุดท้ายนั้นเพื่อนใบสุดท้ายมันจะเป็นดอกสีส้มใช่ไหมดอกสีส้มเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนั้นเพื่อน น่าจะอยู่บริเวณแถวๆนี้นะผมขออนุญาตวิ่งไปดูเหมือนเดิมแล้วครับ โอเคเนี่ยผม quest complete นั้นเพื่อนแล้วเสร็จแล้วนะผมใครที่คุยตรงนี้เสร็จครบ3ตัวแล้วนั้นเพื่อนอันนี้นะผมให้เพื่อนกลับไปคุยกับพ่อมดเหมือนเดิมนะผมตัวแรกที่เราคุยไปนะผมอ่ะสักครู่นะครับผมขออนุญาตคุยกับคนนี้ก่อน โอเคเรียบร้อยครับอ่ะกลับไปคุยกับพ่อมดตัวเดิมได้เลยนะครับผม อ่ะพอคุยก็จะขึ้น complete อย่างนี้นะเพื่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้นะผมประตูไอ้ JBL ตรงนี้ก็จะเปิดให้เรานั้นเพื่อนแล้วก็ quest สุดท้ายที่เราต้องทำนะผมก็คือการตามหาของนะผมไม่ได้ตามหาของสิตามหาการ์ดนั้นเพื่อนทั้งหมดเนี่ย7ใบนะผมหรือเพื่อนจะดูข้างบนตรงนี้ก็ได้นะผมอ่ะนี่ครับผม ปึ๊บโอเคนี่7ใบนะผมอันนี้เนี่ยผมยังไม่เก็บเลยเพื่อนๆก็เก็บไปพร้อมผมก็ได้นะผมซึ่งใบแรกนะผมนี่มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะเพื่อนใบแรกนะผมเก็บไปได้เลยนะ ใบที่1อ่ะดู quest หน่อยละกันเนี่ยผมขึ้นเป็น1/7นะผมแล้วก็ใบที่2นั้นเพื่อนอ่ะเก็บตามผมไปได้เลยนะครับ โอเคใบที่2เรียบร้อยนั้นเพื่อนแล้วก็ต่อไปนะผมใบที่3นะครับผม นี่เลยเห็นไหมรถม้านะผมใบที่3เรียบร้อยครับผมอันนี้ก็จะได้3ใบแล้วเพื่อนแล้วก็ที่เหลือนะผมอีก3ใบเนี่ยจะอยู่ข้างในนั้นเพื่อนและอีกใบสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจำไม่ได้นะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งไปดูให้เพื่อนดูแล้วกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะผมแต่ที่จะพาเพื่อนมาเก็บเนี่ยข้างในก่อนอีก3ใบนั้นเพื่อน อ่ะต่อไปใบที่4นั้นเพื่อนนี่เลยเข้าซอกนี้มาเลยนี่ตอนแรกผมหาไม่เจอนี่ตัวลองที่บอกมาลองทำเนี่ยหาใบนี้ไม่เจอนะผมโอเคเรียบร้อยอันนี้คือใบที่4นั้นเพื่อนแล้วก็ใบที่5นะผมอยู่ข้างในเหมือนกันนะผม อ้าวกระโดดไม่เข้านะผม ได้ไหมโอเคไม่ได้ไม่เป็นไรนะเพื่อนนี่ใบที่5เห็นไหม5กับ6จะอยู่ข้างในนี้นะผมปั๊บปั๊บ นี่เลย โอเคแล้วก็ต่อไปใบที่6นะผมหลังเวทีนะผม ปั๊บแค่นี้นะผมเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้6ใบละแล้วใบสุดท้ายเนี่ยผมขออนุญาตวิ่งหาแป๊บนึงละกันนะผมแล้วเดี๋ยวผมมาบอกนะผมว่าอยู่ตรงไหนนะเพื่อนลืมจริงๆอ่ะเมื่อกี้ผมเก็บไปแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน ข <laughs> ออนุญาตวิ่งหาแป๊บนึงนะครับอ่ะเรียบร้อยนึกออกแล้วนะเพื่อนนี่เลยครับผมใครที่อยู่จุดเกิดนั้นเพื่อนนี่อยู่ในถ้ำตรงนี้นะผม ใบสุดท้ายของเรา quest ก็เสร็จแล้วผมใครที่ดูคลิปนี้ประมาณ10นาทีมั้งที่ผมอัดมาประมาณ10นาทีแล้วผมได้ของแน่นอนนั้นเพื่อนแต่อย่าลืมไปเช็คของด้วยนะผมอ่ะขออนุญาตเก็บเลยเรียบร้อยครับผม quest เนี่ยก็จะผ่านอย่างนี้แล้วนั้นเพื่อนอ่ะจากนั้นนะผมเขาให้เรากลับไปคุยนะผมกับไอพ่อมดตัวเดิมนะผมตัวแรกที่เราคุยนะครับอ่ะวิ่งกลับไปคุยได้เลย อ่ะผม talk to Laya นะผมอ่ะก็กดคุยได้เลยนะผมอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับแบตมาอย่างนี้นั้นเพื่อนแล้วก็ของรางวัลเนี่ยที่สำคัญอย่าลืมกดรับกันด้วยนะครับผมรับไปเลยนะผมรับให้หมดก่อน เดี๋ยวเราลืมไม่ใช่อะไรนั้นเพื่อน โอเคเรียบร้อยรับของรางวัลเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนมากดรับของตรงนี้ได้เลยนะผมสำหรับคนไหนที่ได้แบตแล้วเมื่อกี้นะครับอ่ะรับของตรงนี้ได้เลย โอเค ของทำง่ายๆนั้นเพื่อนแต่ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมเช็คของก่อนทำนะผมเพราะบางทีเนี่ยเดี๋ยวแฮกมันรับหมดไปนะผมอ่ะขออนุญาตไปดูเลขสักนิดนึงละกันนะผมว่าเราเนี่ยได้เลขที่เท่าไหร่แล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับเขาจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนด้านหลังนั้นเพื่อนแต่เมื่อกี้ที่ผมลงของไปนั้นเพื่อนของตอนนี้ไอ้ลูกตาตัวนี้เหลือประมาณ 5,000 ผมไม่รู้ว่าตัดคลิปนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะรับกันทันหรือเปล่านะผมใครที่เห็นคลิปนี้ในชุมชนก็อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะผมของฟรีนั้นเพื่อนต้อง10,000 ชิ้นนะผมอ่ะของของเรานะผมส่วนหลังนะผมนี่เลยอ้าวส่วนไหนว่าผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนั้นเพื่อนอ่ะส่วนนี้นะผม clothing นะผมหรือว่าส่วนแจ็คเก็ตนั่นเองนั้นเพื่อนนี่ใส่ไปเลยละกันปั๊บงอเป็นไง ปีก JBL อย่างนี้เลยนะผมใส่ไปเลยก็ได้นะเนี่ยเปรียมกันนะผมเลขที่ออกคือโอเคผม151นั้นเพื่อนก็เป็นของฟรีง่ายๆอีกหนึ่งชิ้นละกันนั้นเพื่อนก็เท่ากับของตอนนี้ก็ยังเหลืออีก 7,400 ชิ้นเลยนะผมใครที่เห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมไปเช็คของก่อนทำกันด้วยนะผมเอาแล้วผมสำหรับวันนี้นั้นเพื่อนเพื่อนคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยผมแล้วเดี๋ยว EP หน้าผมจะพาเพื่อนไปรับเกมอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ